ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັນກັບ Khaenna ຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ Khaenna ກໍຢູ່ສວນຫຍ້າຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດດີ ດີທີ່ສຸດເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າລົມພັດເຢັນດີນະ, ແດດກໍບໍ່ຄ່ອຍອອກປານໃດ. ມື້ນີ້ກໍມານຳພໍ່ຄືເກົ່າເນາະ, ມາເສຍຫຍ້າ. ຄຸນດຳນອນ ຄຸນດຳ. นะครับ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังจะกินข้าวปุ้นนั่นเองนะครับ เพื่อเติมพลังในการออกเดินหาปลา <laughs> ออกตามหาปลานะครับ ยันเตียน <laughs> ตาเหลือกไปเลย <laughs> ງາບ. <laughs> โอเคนะครับ ສະບາຍດີໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເລີຍເນາະ, ມື້ນີ້ມາພົບກັບ Khaenna ຄືເກົ່າເດີ້. ແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ Khaenna ก็จะพาทุกคนนะครับ ไปหาปลากันนะครับทุกคน ว่าจะได้มากหรือน้อยเพียงใดก็ต้องติดตามกันนะครับทุกคน ขอโทษที่ใช้เสียงครับ <laughs> แอกแอก เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกับคุณพ่อก็กำลังจะเดินทางไปที่เรือนะครับ เป็นไงติดตามครับทุกคน ไปเลย เอาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมกับคุณพ่อก็อยู่ที่เรือแล้วนะครับทุกคน ซึ่งผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ วันนี้เป็นยังไง นี่ครับทุกคน โอ้โห กำลังมีเมฆปกคลุมนะครับ กำลังจะฝนนะครับ คุณพ่อเป็นอุตุนิยมศาสตร์นะครับ รู้ว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าฝนจะตกตอนไหนนี่ ถามคุณพ่อรู้ รู้หมดเลยครับ <laughs> ຄືຕີຫັ້ນ ຄືຕີຫັ້ນນະ. ໄປຕີຕາຍກ່ອນ. ให้ดูธรรมชาติโดยรวมนะครับ สวยงาม สวยงามมากครับ ตะเว็นใกล้ลับขอบฟ้า เย้ เย้ The ສາຍນ້ຳ and ພູເຂົາ ຂ້ອຍແລະເຈົ້າ ເດີນໄປດ້ວຍກັນ ແຕ່ຕອນນີ້ບໍ່ມີເຈົ້ານັ້ນ ຢູ່ກັບອ້າຍ. <coughs> พอแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ ลมแรงดีนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ หลังจากที่ว่าเราเสยหญ้า หญ้าไร่นะครับ มาก็เจอบรรยากาศแบบนี้ก็ชื่นใจ ผ่อนคลายครับ ພໍ່ເຈົ້າ ອີໃສ່ຈັກຫຼັງ ສອງ ສອງດັງ. ເອົາແຕ່ວ່າ ອ້າວ ທຳມະຊາດສວຍງາມ. ມີພູເຂົາແລະປ່າໄມ້. โอเค ผมจะขัดท้ายเรือให้พ่อนะครับ นี่ โอเค ซึ่งผมไม่มีไม้ขัด ພໍອອກຕິ ໂອເຄ. ພໍ່ ນີ້ເອົາປະວານນີ້.
ເອົາເລີຍ ໄປ.
ຈະຊຸບເຂົ້າພາຍລົງແລ້ວ ຈະຊຸບເຂົ້າພາຍລົງໄດ້.
ຫົວເຂົ່າອະ. ໂຄ້ງໄປທາງ ໂຄ້ງທາງນັ້ນຕິ. ตอนนี้คุณพ่อก็ใส่มองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตกมองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนู้นนะครับทุกคน ตรงนู้นนะครับ กระป๋องสีขาวๆ นะครับ รอให้มองจมก่อนนะครับ แล้วคุณพ่อก็จะตีไม้นะครับ เหลียวสุดขอบฟ้าหน้าผา มีสีสดใส ເຈົ້າຕີແລ້ວ ຕີໄດ້ໄໝ?
ກູຈະເອົານັ້ນຕົກນະ. ຕົກໃຫ້ກູໄດ້ຕົວຫີນ.
ມາຕອນນັ້ນກ່ອນ ຕອນນັ້ນเราค่อยอีนะ ໃຫ້ຕຸບໆ.
ໄປເອົາມາຈາກກິນແລງ
ນີ້ກິນແລງ.
ມື້ນັ້ນແທ້ຄັນມີເງິນກູຊື້ແລ້ວ ແມ່ມຶງເອົາ 200,000 200,000 ກູກໍຊິຊື້ນະ ໂລ 70 ກູກໍຊິເອົາ.
ต้นไม้ใหญ่นะครับ
ບ່ອນນີ້ໄດ້ທີ່ຕົກ
ได้อะ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลใจดี และเรื่องไหนที่ว่ามันไม่มี หรือว่ามันไม่ดี ເອົາ ຕີໄດ້ໄໝ? ບໍ່ໄດ້ເທື່ອ. ເອົາ ພໍ່ ລອງວ່າດູ ມື້ນີ້ເຮົາມາແມ່ນຫຍັງ? ວ່າແຮງເດ້.
ມື້ນີ້ເຮົາມາຫາປາ.
ຫາປາ.
ຫາປາ.
ຫາປາ ຢູ່ແມ່ນ້ຳຫຍັງ?
ຢູ່ແມ່ນ້ຳອູ.
ຢູ່ແມ່ນ້ຳອູ.
ເຂື່ອນນ້ຳອູ 1.
ເຂື່ອນນ້ຳອູ 1. ຄັນຂຶ້ນມາເທິງແລ້ວມັນນ້ຳອູ 2 ເນາະ ເຮົາຢູ່ນ້ຳອູ 1. ເອີ.
ຖ້າມອງຈົມແລ້ວຄັບ.
ຖ້າມອງຈົມ.
ຈະຕີເນາະ.
ອັນໃດ?
ຜົມກໍຈະຕີເນາະ.
ຜົມກໍຈະຕີ. นะครับ ตอนนี้ก็มองจมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้มองจมแล้วครับ
มองจมแล้วครับ
<laughs>
เกาะข้างบนนะครับ
ครับ
มาดู โอเค ບໍ່ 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 นี่ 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 ตัวหนึ่งแล้วทุกคน ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังปลดปลาออกนะ นี่ก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะ จะถึง 7 โมงเย็นแล้ว แต่ที่ไทยไม่รู้นะครับว่ากี่ทุ่ม ແມ່ນວ່າໄຫຼມາທີ່ໃນກະປ໋ອງເຮົາເນາະ ກະປ໋ອງໃຜ.
ລະວັງນະ ຕົກລົງນ້ຳມັນຊະ.
ແຕ່ โอ้ นี่ อีกตัวนะทุกคน อีกตัวแล้ว มืดแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ เอ้า แสงไฟระยิบระยับ
ເດ້ ມອງຜູ້ອະ ມອງຈົມ.
มืดหมดแล้วนะครับ
ມອງທີ່ລະ ເອົາມອງໄປຢູ່ອັນນີ້ ແຄ່ນີ້ເນາະ.
ສະບາຍດີເດີ້ ຕອນແລງມາສູ່ທຸກຄົນເລີຍ. นี่นะครับทุกคน ปลาที่ได้นะครับ ไม่มากครับวันนี้ โอ้ย เห็นเขียดด้วยทุกคน เห็นเขียดน้อยๆ โดด มืดเลยนะครับทุกคน เห็นแต่ดวงเดือน โอเค งั้นผมจะตามคุณพ่อไปนะครับ นี่ทุกคน เดินเนี่ย มืดมากทุกคน ฮึด ฮึด ตอนนี้ก็ตามคุณพ่อไปนะครับ ໂດຍ ໃຫ້ດັງ โอ้ย มืดมาก เห็นแต่ตา เนี่ย เห็นแต่ตาน้องแพะนะครับ 2 4 6 8 10 12 4 2 4 6 ตอนนี้ Khaenna ก็ดังไฟให้น้องแพะนะครับ มืดมาก โอเคนะครับ หลังจากที่ว่าเราดังไฟให้น้องแพะแล้วนะครับ เราก็กับคุณพ่อนะครับ มาเก็บผักบุ้งอยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆ ก็เรียกหนองนั่นเองนะครับ เก็บอยู่ที่หนอง แบบนี้ครับ ชีวิตง่ายๆ สบายๆ แต่ไม่สบาย เห็นไหม เออะแล้วนะ โดนหนามทิ่ม เอาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่ท่าเรือจะกลับบ้านแล้วนะครับ เก็บผักบุ้งครับ นี่ให้น้องกระต่ายนะครับ แล้วนั่นก็เก็บกินครับ ได้ปลาแค่นี้นิดเดียวเองครับ ไม่มาก เป็นยังไงคุณพ่อ เหนื่อยไหม
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย ไม่เมื่อยเหรอ
สู้
สู้ๆ อะ สู้แท้ เกิดมาจนต้องสู้
ເອົາຕົວດຽວເສື້ອກ່ອນ ຜັກບຸ້ງ ຜັກບຸ້ງຢອງຫັ້ນເນາະ.
ຜັກບຸ້ງກະຕ່າຍ.
ເອົານີ້ເສື້ອກ່ອນ.
ອັນໃດເວີຍ?
ເສື້ອເນີ
ອັນນີ້ຂາວຕິ ຂາວກໍ ໂອເຄ. เอาแล้วนะครับทุกคน ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ผักบุ้งเยอะมากครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งนะครับ คุณพ่อเป็นคนเก็บนะครับ เฮ้ย ไปได้พ่อเมื่อย
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย ตลอดเลยครับเนี่ย
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย
คือกระต่าย
กระต่าย
กระต่ายไม้จันทน์
โอเคนะครับผม ผมก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อย <laughs> ไม่เหนื่อยแต่เมื่อยครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ